พามาพรีวิวไฮยา Super Concentrate Serum จากกิฟฟารีนค่ะ ตัวนี้ของแท้แน่นอนต้องมีสแตมป์แล้วก็วันผลิตแล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะ ส่วนผสมแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องมีข้างกล่องด้วย ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าติดใจกับ skin ของ packaging มากๆค่ะ เพราะว่าทำออกมาได้แบบ Premium แล้วก็ luxury มากๆ ใครที่มาทางสายนี้บอกเลยว่าติดใจตั้งแต่เปิดกล่องแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะโลโก้ก็ปั๊มทองค่ะ มีความแบบขาวทองคือแบบว่า luxu สุดๆไปเลยอะชอบมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ ว้าวมากๆนะคะ ยังประทับใจเหมือนเดิมคือยังมีอีกหนึ่งชั้นปิดนะคะอ่ะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ มีสแตมป์ไฮยาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวขวดนะคะ คือเห็นข้างในอ่ะมีความแบบเข้มข้นเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวโลโก้นี่คือแบบสกินติดไปกับขวดเลยนะคะ เปิดมาก็แค่คลิกเดียวตรงวงกลมนะคะ นี่เลยเข้มข้นแบบนี้นี่จะติดขนติดแขนอะไรไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ปิดล็อกยังไงล่ะหนึ่งล็อกคือจบเลยไหมปึ๊กอ่ะจบเลยนะคะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ โอ้โห คือแบบเข้มข้นมากๆ แต่ว่ามาดูกันว่ามันจะติดขนไหมคือแขนเนี่ยเป็นคนที่ขนแขนเยอะมากๆนะคะ ดูเนื้อก็รู้ว่าเข้มข้นนะคะ แต่พอแบบเกลี่ยแล้วคือแบบซึมง่ายมากชอบมากนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับ Gifthaus Thailand นะคะ โปรแน่นพิเศษมากๆเลยค่ะ